สวัสดีครับ พี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชชานาสาครศิลป์นะครับ พาพี่น้องมาที่นา นะครับ วันนี้ผมได้เอา เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นๆผมได้เอาตาข่ายมา มาดักปลาที่บ่อที่ผมบอกว่าผมเลี้ยงไว้นะครับ ที่ใช้รำส่วนหนึ่งหญ้าสับส่วนหนึ่ง แล้วก็ มีฟางแห้งนะครับ ที่เอาลงหมักให้เขากินส่วนหนึ่ง แล้วก็ เป็นหัวอาหารบางส่วนนะครับ ซึ่งเราทางผมเองก็ไม่ได้เน้นหัวอาหารนะครับ ที่จะเลี้ยงปลา ปลาในนี้ก็มีปลานิลนะครับ ปลาตะเพียน ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ เพราะปลานิลนี่ ปลานิลซีพีนี่แพงครับตัวหนึ่งตัวละสองบาท ปีนี้นะครับ ปีที่ผ่านมา ก็เลยส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียน ได้จาก กรมประมงนะครับ ที่เขามาแจก ก็เลี้ยงแต่ ต้นปีนะครับ ต้นปี เลี้ยงก็ให้อาหารมาเรื่อยๆครับ ไม่ให้ขาด โปรแกรมแล้วก็หญ้าสับเนี่ย โดยเฉพาะหญ้าหวานอิสราเอลสับนี่ก็ให้กินประจำนะครับ ก็ ที่ผมบอกว่าปลาก็ตัวตัวเท่าตัวตัวพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปสี่ตัวนะครับ วันนี้ตอนเช้านี่ได้ ได้ปลาตะเพียนห้าตัวและปลานิลหนึ่งตัวนะครับ มาดูครับขนาดของปลา นี่ครับ ตัวก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ตะข่าย สิบเซนนะครับ ตัวปลาครับก็ใช้ได้นะครับ อร่อยนะครับ ปลาพวกนี้เพราะว่า มัน มีมันนะครับ แล้วก็ เนื้อมันนิ่ม นะครับ นุ่มดีนะครับ ไม่ไม่ไม่กระด้าง เป็นปลาที่ เลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปลานิลนะครับ ปลานิลนี่ตัวนี้ผม ปลายต้นประมาณพฤศจิกายนนะครับ ไปซื้อมามันตัวเท่า เกือบจะเท่าฝ่ามือแล้วนะครับ คือมันตัวโตพอสมควรละ จะเท่าฝ่ามือนะครับตรงนี้ก็มาเลี้ยง ก็โตพอสมควรครับถ้าเทียบกับฝ่ามือผม นะครับ ก็โตๆนะครับตะเพียนก็เหมือนกันครับ เทียบฝ่ามือผม ก็โตพอสมควร นะครับฝ่ามือผม นะครับ ประมาณนี้ ประมาณประมาณหกขีดนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ แต่เอา กินยากหน่อยครับ เพราะว่ามันมี มี กิ่งไม้แล้วก็ ทางโน้นเนี่ยเป็นซุ้มกอไผ่นะครับ ที่ทำไว้ กิ่งไม้เยอะนะครับ ข้างล่าง เป็น เป็นการเลี้ยงปลาเพื่อเพื่อ เอาไว้เป็นอาหารนะครับ ไม่ได้เน้นว่าเอาไปจำหน่าย เพราะว่า เราก็คงมีไม่มากพอที่จะจำหน่าย แค่แค่กินก็ <laughs> ก็จะไม่พอแล้ว <laughs> ต้องเราก็จะทำเก็บไว้ในช่องฟรีซนะครับ กินเรื่อยๆ วันละตัวสองตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นอาหารโปรตีน ที่ย่อยง่ายสำหรับคนมีอายุมาก <laughs> นะครับ ครับวันนี้ก็พามาดูนะครับว่าปลาที่บ่อมันตัวโตขนาดไหนนะครับ ถ้าจนถึง หน้าฝนพฤษภานะครับ ผมว่ายังไงก็ตัวได้ตัวละโลแน่ๆครับ และในนี้มันมีตัวละกิโลนะมีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็มันมีไม่เยอะนะครับ เอายากหน่อยเพราะว่ามันมีไม้ครับไม้เยอะ ครับ ถ้า ถึงฝนผมว่าคงตัวโตเป็นกิโลแน่ๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ต้องบอกว่าต้องมีไม่มีคนมาช็อตนะครับ แถวบ้าน ผมก็มีคนช็อตเหมือนกัน ก็ ในในทุกที่แหละครับ มีคนหลากหลายอาชีพ มีคนทั้งทำ หากินแบบสุจริตบ้าง ทุจริตบ้างนะครับ ก็ว่ากันไปไอ้เรา ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็ได้แต่ว่า ก็ถ้าเขาทำก็คงต้องปล่อยให้เขาทำนะครับ ผลกรรมที่เขาทำก็ติดกับตัวเขาไปเอง เราก็ไม่ไม่ได้แช่งเขานะครับ คือใครทำกรรมดีก็ได้รับผลดี กรรมไม่ดีก็ได้รับผลกรรมที่ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ ครับวันนี้ก็พามาดู ขนาดของปลานะครับ ที่ที่บ่อที่ผมบอกว่าผมเลี้ยงไว้เลี้ยงด้วยหญ้าหวาน อิสราเอลสับแล้วก็มีลำ มีฟางหมักนะครับว่า ตัวมันแค่ไหนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้า ผมจะหาเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรมาฝากพี่น้องใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ